สวัสดีทุกคนด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ สิบห้า เดือนสี่ ปี สองห้าหกหก เนื่องจากช่องเรา ไม่ได้ทำคลิปวันที่ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ มาทำคลิปวันที่ สิบห้า ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ถือโอกาสนี้ สวัสดีวันสงกรานต์ย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้แฟนช่องนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผีซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของช่องเรา หรือแม้กระทั่งเด็กหงเด็กเรือเด็กสิงห์เด็กปืน เด็กมาดริดบาซ่า บุรีรัมย์หนองคาย นครปฐม จะทีมไหนก็ตามนะครับในโลกใบนี้ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดสมปรารถนา มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เหมือนกับนักเตะแมนยูนะฮะ โอ้โห ปวดตับเลย หัวจะปวด เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับ ก็ ช่วงนี้เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับแฟนช่องที่อยู่กทมแล้วก็กลับต่างจังหวัดนะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ สำหรับคอนเทนต์สรุปข่าวในวันนี้มีเรื่องของ ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ในดีลกองกลางทั้งจูดเบลลิงแฮมแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับ จะมีอัปเดตอาการบาดเจ็บของลิซานโดมาติเนสและลาเฟลวาราน หลายๆคนคงพอจะทราบแล้ว เดี๋ยวก็มาพูดคุยกันนะครับว่า เอายังไงกันต่อดี <laughs> ขำแห้งเลยกู แล้วก็ขอบคุณนะครับ ยอดการโดเนทจากในไลฟ์สดหลังเกมที่ผ่านมาด้วยนะครับ มากันที่ต้นคลิปก่อนเลยนะครับ รายงานจากซามูลและเคิร์ตนี่เป็นข่าวตลาดซื้อขายนักเตะในดีลของจูดเบลลิงแฮม จากกระแสทิศทางข่าวเข้าสู่ การชิงลายเซ็นของจูดเบลลิงแฮมนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีโอกาสในการได้ตัว แต่ถ้าเกิดไปเทียบกับเรอัลมาดริดรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้โอกาสของแมนยูเนี่ยยังน้อยอยู่ ในขณะที่ลิเวอร์พูลต่อให้หลายๆคนจะบอกว่าหมดลุ้นไปแล้วถอนตัวไปแล้วนะ ล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปก็ให้สัมภาษณ์เป็นในๆว่า ไอ้เรื่องของเงินเนี่ยในการจะไปคว้าตัวจูดเบล มันคงจะเป็นไปได้ยากมากๆ แต่ผมมองว่าลิเวอร์พูลก็ยังมีโอกาสอยู่ดีนะ ทีนี้นะครับกลับมาที่ข่าวของแมนยูซามูลและเคิร์ตเนี่ยบอกว่า เอริกเทนฮากให้คะแนนนะครับคุณภาพ ตัดเกรดของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยไว้อย่างสูงมากๆ เขาเชื่อว่ามิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ มีพรสวรรค์ที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ให้กับทีมต่างๆนะที่เขาไปลงเล่นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากแมนยูไนเต็ดเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ ก็จะสามารถมาสร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กับสโมสรของเราได้ โดยเทนฮากนะครับประทับใจผลงานของจูดเบลในช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมา ถึงขนาดบอกกับคนใกล้ชิด บอกกับใครวะ ถึงขนาดบอกกับคนใกล้ชิดว่าหากจะมีผู้เล่น สักคนที่เขาต้องการดึงตัวมากที่สุดในตอนนี้หนึ่งในนั้นเนี่ยต้องเป็นกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างแน่นอน แล้วก็มีข่าวจากเทเลกราฟนะครับนี่มาประมาณสามวันที่แล้วนะผมลืมอ่านไปเจอมาใน Word นะครับของเก่าถือโอกาสนำมาอ่านย้อนหลังอีกทีหนึ่งว่า แมนยูไนเต็ดนะครับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีม ต้องการซื้อกองกลางเพิ่มในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนโดยมองว่าที่มีอยู่เนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะ ชื่อของมอยเซสไคเซโดและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ สองกองกลางนะครับตัวตึงจากไบรตันที่แมนยูก็มีคิวจะต้องเจอนะครับในรอบรองชนะเลิศฟุตบอล เอฟ เอ คัพช่วง ปลายเดือนนะ เดี๋ยวต้องเจอกันแล้วโอ้โหแล้ววันนั้นแมนยูนี่ มีแนวโน้มจะเหลือเซนเตอร์อาชีพนะครับเพียงแค่คนเดียว เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันท้ายคลิป อ่านข่าวกันต่อ เทนฮากต้องการซื้อกองกลางเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ชื่อของไคเซโดแล้วก็แม็กอลิสเตอร์ สองตัวตึงจากไบรตันอยู่ในลิสต์รายชื่อที่ต้องการตัวอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ข่าวจากเทเลกราฟฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเรียนข่าวบอกว่าแม็กอลิสเตอร์คาดการว่าจะต้องย้ายออกจากไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้คือเป็น step ถัดไปในอาชีพการค้าแข้งของตัวเองย้ายไปอยู่สโมสรที่ใหญ่กว่าไบรตัน โดยมีลิเวอร์พูลนะครับที่ณตอนนี้ก็ต้องการกองกลาง เชลซี เหมือนกับว่าเขาอ่ะน่าจะเก็บกองเต้เอาไว้แล้วก็ปล่อยโควาซิช เชลซีก็ต้องการกองกลางรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามสโมสรนี้ให้ความสนใจนะครับนักเตะรายนี้อยู่ทั้งสามทีม ยืนยันนะครับ confirm จากโรมาโน่ว่าได้มีการติดต่อพูดคุยหลังบ้านนะไปทางฝั่งของเอเย่นของนักเตะเพื่อสอบถามนะครับแล้วก็ เสนอแผนงานโปรเจกต์คร่าวๆอ่ะ ว่านักเตะจะมีส่วนร่วมกับทีมของตัวเองยังไงส่วนค่าตัวที่มีการประเมินนะครับก่อนหน้านี้ทางฝั่งสื่อจากอาร์เจนตินาเนี่ยบ้านเกิดของแม็กอลิสเตอร์อยู่ที่ประมาณหกสิบเอ็ดล้านปอนด์ซึ่งพ่อของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับก็ให้สัมภาษณ์ ไปทิศทางเดียวกับกระแสข่าวว่าได้มีการพูดคุยโปรเจกต์ฟุตบอล กับสโมสรต่างๆ ที่สนใจในตัวลูกชายของเขาอะไปบ้างแล้วแต่ยังไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปลงเอยกับทีมไหน อย่างไรก็ตามนะครับโปรเจกต์ฟุตบอลสำคัญที่สุด เหนือกว่าเรื่องของเงินลูกชายของเขาต้องการประสบความสำเร็จ ต้องการไปคว้า trophy ต้องการไปคว้าแชมป์ ก็จะให้น้ำหนักไปที่เรื่องของโปรเจกต์ฟุตบอลเนี่ยมากกว่าเรื่องของเงินนะครับ ต่อไปนะครับมากันที่ปีเตอร์ชไมเคิลพูดถึงประเด็นหลังจบเกมที่แมนยูทำได้เพียงแค่เสมอกับเซบีย่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่อยู่ในรายการอ่ะพอสโคแล้วก็โอเว่นฮาร์กรีฟด้วยนะที่พูดถึงประเด็นหลังเกมนะครับชไมเคิลบอกว่า ผู้เล่นบางคนในทีมแมนยูอ่ะควรต้องตั้งคำถามกับตัวเองได้แล้วนะว่าพวกเขาอ่ะได้มีส่วนร่วมกับทีมเพียงพอหรือเปล่า ผู้เล่นบางคนควรอับอายนะกับผลงานของพวกเขา เดคีอาน่ะทำได้ดีแล้วเขาเซฟสำคัญสำคัญได้สองครั้ง แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้กับประตูที่เสีย คือจะอารมณ์ประมาณว่าคุณจะไปโทษ เด เค อาร์ เนี่ยโอ้โหไอ้สองประตูที่เสียคือ มาเลเซีย own goal แม็กควาย own goal โดนทีมตัวเองยิงอ่ะสองลูกอ่ะขาตายแบบนั้นน่ะนะครับมันก็จนปัญญา แล้วเขาก็บอกว่าคาเซมิโร่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เป็นสิ่งที่ดีนะจากสิ่งที่มันแย่ซะเป็นส่วนใหญ่อ่ะ ในเกมนัดที่ผ่านมาเพราะว่าคาเซมิโร่กลับมาแล้วก็เล่นได้ดีหวังว่าเขาอ่ะจะอยู่กับแมนยูไปจนจบซีซั่นนะ อันนี้ไม่ต้องชไมเคิลหรอกทุกคนเห็นด้วยกันหมดนะครับ แล้วก็ชื่นชมนะครับมาเซลซาบิเซอร์ว่าเขาเก่งมากๆนะเขาทำได้สองประตู แต่ว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเนี่ย ทำให้เขาต้องผิดหวัง ซึ่งซาบิเซอร์ ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าการเสียประตูของแมนยูเนี่ยมันคือ stupid goal <laughs> มันคือการเสียประตูแบบโง่ๆเขาทำได้ดี เขาทำได้สองประตู แต่นักเตะคนอื่นๆเนี่ยโอ้โหทำให้เขาต้องผิดหวังนะ มันเป็น สองสอง ที่ไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าคุณเล่นในบ้าน ในฐานะกองเชียร์ของแมนยูไนเต็ดผมผิดหวังมากๆมันควรจะเป็นชัยชนะ ห้าศูนย์ ซะด้วยซ้ำหากว่าพวกเขาเนี่ยมีความเฉียบคมมากพอ ทีนี้นะครับก็มีพอสโคนะ พูดถึงไทเรลมาเลเซียด้วยนะครับสโคบอกว่าอย่างแรกสุดเลยนะตามตรงครึ่งหลังเนี่ยแม่งคือหายนะอย่างแท้จริง มาเลเซียควรรับมือกับจังหวะ ของประตูแรกได้ดีกว่านี้ แต่เขาอะกลับปล่อยให้ลูกบอลมันผ่านหน้าไป เซบีย่าส่งเอเนซิลี่ลงสนามเขาดูเป็นกองหน้าที่เล่นลูกอากาศได้ดีค่อนข้างรับมือได้ยาก อย่างไรก็ตามมาเลเซียไอ้ลูกนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณต้องรับมือกับนักเตะของเซบีย่าหรอกนะ คุณแค่ต้องเตะบอลเคลียร์บอลทิ้งเท่านั้นเองคุณไม่ต้องไปสนใจอะไรคุณแค่ต้องเคลียร์บอลเออสถานการณ์ของแมนยูผมมองว่าจะเลวร้ายกว่าเดิมอีกนะเรื่องของการบาดเจ็บแล้วก็โทษแบน ซึ่งชไมเคิลนะครับก็เสริมว่า มาเลเซียทำอะไรลงไป เขาดูไม่มีสมาธิเลยนะ เขาดูแบบว่า ไม่ค่อยกระตือรือร้นเลยอ่ะมันเป็นการเสียประตูที่แย่มากๆโอเวนฮาร์กรีฟนี่ก็ แสดงทัศนะนะครับ ตรงกับพอสโค แล้วก็ชไมเคิลนะ มาเลเซียเนี่ยคุณควรต้อง เรียนรู้แล้วก็เก็บจังหวะเนี้ยไปเป็นบทเรียนเลย มันเป็นลูกที่รับมือได้อย่างง่ายดาย เรียกได้ว่าโดนหนักจริงๆนะมาเลเซีย ต้องผ่านเสียงวิจารณ์ไปให้ได้ ผมเชื่อหลายๆคนนะตอนนี้เนี่ย ก็คงกำลังโมโหนะอาจจะยังโมโหค้างกับมาเลเซียอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องการมาเลเซียอยู่ดี ช่วงต้นซีซั่นเนี่ยผลงานดีแล้วพอลูกชอยึดตำแหน่งตัวจริงได้ถูกไหม มาเลเซียไปเป็นสำรอง ฟอร์มก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยส่วนหนึ่งเพราะว่า ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามด้วย หลังจากเนี้ย มึงมีโอกาสได้ลงเยอะมากกว่าเดิมแน่นอนน้อง เอาหน่อย ทีมต้องการนักเตะทุกคน เกมนี้ผ่านไปแล้ว จำไว้เป็นบทเรียน แล้วก็เติบโตพัฒนาอย่าให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกสิ่งที่มันสำคัญคือเรื่องของสมาธิ เรื่องของสมาธิจริงๆมันก็มีประเด็นที่ชไมเคิลบ่นด้วยนะว่านักเตะของแมนยูโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกผู้นำอ่ะ แฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมคุณปล่อยให้นักเตะของเซบีย่ามาอุ้มลิซานโดมาร์ติเนสได้ยังไงทำไม ไม่รอแพทย์สนามให้ลงมาถึงสนามก่อน การขยับลิช่าแบบนั้นอาจทำให้เขามีอาการบาดเจ็บเพิ่มก็ได้ ทำไมไม่ให้นอนเฉยๆก่อนรอแพทย์สนาม นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ทริคในการดึงเวลาได้ไปในตัวด้วยไม่ควรที่ต้องแบบว่า เคลื่อนย้ายลิช่าออกจากสนามเลยทำไมถึงปล่อยให้นักเตะของเซบีย่าทำแบบนั้นคือลิช่าเนี่ยเขาไม่เถียงอยู่แล้วเพราะว่าอะไรไอ้คนที่อุ้มลิช่าเนี่ยแม่งคนบ้านเดียวกัน แล้วก็แม่งเจ็บอยู่ ก็จะเน้นนะครับตำหนิไปที่แม็กควายนะว่าเฮ้ยสมาธิคุณไปไหนทำไมคุณไม่อ่านสถานการณ์ล่ะ โอเคประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ฟังไปฟังมามีแต่ข่าวปวดตับนะครับแต่ว่าก็มีข่าวที่พอให้ชื่นใจอยู่บ้างนิดนึงแล้วกันรายงานจากสกายสปอร์ตท่านชีคยัดซิม จะเข้าร่วมการ bid รอบที่สามนะครับ ในการซื้อแมนยูเต็ดต่อ เขาบอกว่า deadline รอบนี้อยู่ที่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนความมุ่งมั่นของท่านชีคยังคงเหมือนเดิมนะคือการเทคโอเวอร์สโมสรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ายังคงมุ่งมั่นเหมือนเดิมนะ ในการที่จะซื้อแมนยูจากตระกูลเกลเซอร์ให้ได้และนี่น่าเป็นความหวังเพียงอย่างเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ ในการที่จะ ปลดปล่อยนะฮะเด็กผีจากพวกปิงเกลเซอร์ส่วนเซอร์จิมเนี่ยคือมันมีข่าวว่าเขาอะ ต้องการ take แค่หุ้นบางส่วนไง เพราะฉะนั้นน่ะผมอยากได้คนที่แบบ take ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่า ก็เดี๋ยวรอตามข่าวกันต่อนะครับว่าหลังจากนี้จะมีเรื่องของ การเทคโอเวอร์สโมสร stage ที่สาม bid ที่สามออกมาเป็นอย่างไรนะวันนี้วันที่สิบห้าแล้ว deadline วันที่ยี่สิบแปดเมษายนพาดหัวข่าวหลักในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องอาการบาดเจ็บของศูนย์บัญชาการใหญ่แล้วก็หัวหมู่ทะลวงฟัน เริ่มกันจาก ศูนย์บัญชาการใหญ่ก่อน นักเตะที่สำคัญมากๆในการสั่งการนะครับ organize จัดระเบียบเกมรับของเราเดวิดออสตีนนะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งรายงานข่าวบอกว่าราเฟลวารานมีอาการบาดเจ็บที่เท้าในเกมกับเซบีย่า อยู่ในระหว่างการประเมินนะครับว่าจะพลาดช่วงที่เหลือของทั้งซีซั่นหรือไม่โดยทางแมนยูหวังว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น และข่าวมาในช่วงเกือบๆตีสามนะครับทางสโมสรนะยืนยันว่า ราเฟลวารานจะใช้เวลาพักฟื้นประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ สองถึงสาม สัปดาห์สำหรับราเฟลวาราน กลับมาได้ทีน่าจะประมาณช่วง ปลายเดือนหรือไม่ก็ต้นเดือนหน้าเลยนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย แล้วคือแมนยูเนี่ยมีเกมลีกช่วงนั้นสำคัญสำคัญด้วยนะ เจอสเปอร์กับแอสตันวิลล่าช่วงปลายเดือนน่ะ วารานจะกลับมาทันไหมเนี่ย สองเกมนั้นนะสำคัญมาก ถ้าแมนยูนะครับไม่แพ้ผมเชื่อว่าโอกาสติด top four เนี่ยสูง ทีนี้ท่านผู้ชมครับ มากันที่ลิช่ากันบ้าง หัวหมูทะลวงฟันของผม รายงานจากออนสตีนนะครับ เขาบอกว่า ปิดเทอมนะ ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น ลิช่ามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณกระดูกนิ้วเท้าตรงฝ่าเท้า มันเป็นกระดูกฝ่าเท้าชิ้นที่ห้า แถวแถวนิ้วก้อย เขาบอกว่ามันแตก โอ้โห นี่โชคดีนะ ไม่ใช่เอ็นร้อยหวายฉีกขาดเนี่ย ถ้าเอ็นขาดบริเวณตรงนั้น ไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนครับ นานกว่านั้นแล้วก็กลับมาเนี่ย ไม่เหมือนเดิม ล่าสุดทางแมนยูไนเต็ดก็แถลงการ confirm ว่าลิซานโดมาร์ติเนส จะไม่ทันลงเล่นในซีซั่นนี้แน่นอนแล้ว ลิซานโดมาร์ติเนสหมดสิทธิ์ลงสนาม ในช่วงซีซั่นที่เหลืออยู่ เนื่องจากกระดูกฝ่าเท้าแตกสโมสรแถลงการ คาดการณ์กันว่าลิชาจะกลับมาฟิตสมบูรณ์ในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ก็คือกลับมาในช่วง pre-season นั่นแหละ มีเรื่องที่น่าปวดตับด้วยนะครับ ในโปรแกรม เอฟ เอ Cup ที่เจอกับไบรตันที่ผมพูดไว้เมื่อช่วงต้นคลิป ก็จากการที่วารานกับลิชาเนี่ยเจ็บ ลิชานี่ปิดเทอม ส่วนวาราน สองถึงสาม สัปดาห์ แฮร์รี่แม็กไกวร์ติดโทษแบน แล้วถ้าเกิดลุคชอไม่ฟิตขึ้นมาเนี่ย เท่ากับว่าเซนเตอร์อาชีพของแมนยูนะ ในทีมชุดใหญ่จะเหลือเพียงแค่ลินเดเลิฟ อาร์มลืมฟิลโจนไปหรือเปล่า แล้วก็ยังมีบรรดาดาวรุ่งนะฮะ ตวนเซเบ้ เมนจี้ <laughs> กองกลางนี่อยู่กันครบๆและกองหลังมาเจ็บแบบนี้อีก สถานการณ์ณปัจจุบันอย่างแรกสุดเลยนะครับ ใครที่แบบไปทำวงทำบุญนะ ไปวัดช่วงนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ไปทำวงทำบุญแล้วก็ขอพรพระนะ ผมเองเป็นคนเชื่อเรื่องนี้เพราะว่านับถือศาสนาพุทธนะครับ เดี๋ยวจะไปวัดแล้วก็ไปขอพร ขอให้นักเตะแมนยูไนเต็ดอย่าได้มีใครเจ็บอีกเลย อะไรที่มันทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นเนี่ยทำแล้วตัวเองสบายใจด้วย ก็ทำไปเลยครับ เรื่องนี้ไม่ผิดนะฮะ สาธุขอให้อย่ามีนักเตะแมนยูเจ็บอีกเลย ต้องเน้นพรีเมียร์ลีกอะ แล้วก็ยูโรปาลีกไปดูว่าพลิกสถานการณ์เข้ารอบด้วยการตบเซบีย่าที่บ้านเขาได้หรือเปล่านะ ถ้าเกิดไปได้ต่อ ก็เดี๋ยวค่อยมาเน้น ส่วน เอฟ เอ คัพเนี่ย ถ้าไม่ผ่านไบรตันอย่าไปเสียดาย ต่อให้ผ่านไบรตันเข้ารอบชิง มีโอกาสเจอแมนซิตี้ก็ใช่ว่าจะชนะแมนซิตี้ได้ แมนซิตี้ฟอร์มแบบนี้ด้วย แล้วท่านผู้ชมครับ เราได้แชมป์ เอฟ เอ ครับ เราไม่ได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีก ลำดับความสำคัญควรจะเป็นพรีเมียร์ลีกอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมารอดูว่ายูโรป้าลีกเนี่ยยังไงนะ แล้วก็ เอฟ เอ ครับไว้ล่างสุดเลย ถามว่าข่าวดีมีไหม มี เทนฮากบอกว่าลุคชอกับสกอตแม็กโทมิเนมีลุ้นนะครับติดทีมในเกมที่บุกไปเยือนฟอเรสต์ในช่วงพรุ่งนี้ด้วย ส่วนมาคัสแรดฟอร์ดก็มีลุ้นนะครับติดทีมไปเยือนเซบีย่าที่สเปน เฮ้ย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่ฟิตพร้อมเนี่ยอย่าเพิ่งให้ลงเล่นตัวจริงนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าไปรีบเดี๋ยวเจ็บซ้ำมันไม่คุ้ม ผมยังเชื่อนะ ถึงแม้ว่าจะระแวง แต่ผมก็ยังเชื่อนักเตะที่เหลืออยู่ มันถึงเวลาแล้วที่พวกมึงเนี่ยต้องโชว์ของโชว์ศักยภาพออกมา ถ้าไม่อยากถูกขายทิ้ง ซึ่งมีแนวโน้มว่าต้องไปหลายคนนะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากถูกขายทิ้ง ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากและก็แฟนบอล ฝากด้วยนะ แม็กเลิฟ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้กับประเด็นต่างๆก่อนเกมนะฮะ แล้วก็ข่าวที่ผมจะนำมาฝากกันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจบ